When there's no more hope is left in me,
สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า
comes my way.
วันนี้ป้านุชก็มาให้น้ำผักหวานนะคะ อืม ป้านุชได้ให้น้ำผักหวานวันนี้ เอ่อก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า อัปเดตต่อนะคะทุกคนว่าผักหวานจะตายหรือเป็นเนาะ ต้องอัปเดตนะคะทุกคนจ้า อืมผักหวานป้านุชก็จะเริ่มเริ่มมีแตกใบนะคะทุกคนเนี่ย เนี่ยที่เขาอยู่ในร่มนะคะ เออก็จะแตกใบ อ่อนๆนะคะ อ่าไอ้ที่เป็นก็เป็นนะคะทุกคนจ๋า ไอ้ที่ตายก็ตายเนาะ ป้านุชคิดว่าเขาไม่ตายนะใบเขาอาจจะร่วงเขาร้อนไง อ่าเขาร้อนเกินไปอ่ะทุกคนจ๋าเนี่ย มันก็จะใบร่วงนะคะ ป้านุชเลยดึงใบออกนะคะทุกคนแล้วก็ให้เขาแตกนะคะนี่ดอกแคต้นแคนะคะ อ่าต้นแคกำลังเริ่มโตนะคะทุกคน อ่าก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยป้านุชก็จะทำไปเป็นแถวแบบนี้นะคะ อ่าก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะทุกคน ผักหวานของป้านุชนี่ก็ไล่ดูไปเลย ก็จะประมาณนี้เล็กๆก็กำลังแตกนะคะนี่ กำลังแตกยอดนะคะทุกคน ก็อัปเดตให้ดูไป ไปติดๆนะคะ เออเดี๋ยวป้านุชก็จะไปสวีเดนก็จะไม่ได้อัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะทุกคนนี่ เขาก็จะประมาณนี้นะคะอืม อันไหนตายก็ตายเนาะเพื่อนๆจ๋าอันไหนเป็นเขาก็เป็นนะคะ เออแต่ป้านุชก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด เดี๋ยวก็จะได้อัปเดตให้ดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจ๋า อ่ามารดน้ำผักหวานด้วย แล้วก็มารดน้ำขนุนด้วยนะคะ นี่ ก็รกอยู่นะคะนี่เขาก็เป็นอยู่นะคะทุกคนดูนะ ป้านุชปล่อยให้เขารกไปเลยเนาะ ไม่ต้องถอนนะคะเป็นเพื่อนกันไปก่อน อ่านี่ ก็เป็น อ่าดอกแคนะคะ ก็จะทำไปเป็นแถวนะคะทุกคนจ๋า ตรงนี้ก็เริ่มแตกนะคะแตกเหมือนกันนะคะนี่ อืมอันไหนที่มันจะตายมันใบร่วงทุกคนจ๋าป้านุก็ตกใจนะคะว่าเขา เขาเป็นอาการแบบใบร่วงตายก็มีนะคะ แต่ป้านุชคิดว่าเขาคงไม่ตายหมดเนาะข้างล่างเขาอาจจะแตกขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปถอนก็ทิ้งนะคะทุกคน อ่าถ้าผักหวานจะตายนี่ไม่ต้องไปถอนก็ทิ้งเนาะ อืมปล่อยเขา เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาเองนะคะทุกคน อืมดูกันไปก่อน เอ่อถ้าเขารอดก็คือรอดอ่ะเขาตายก็คือเขาตายนะคะทุกคนจ๋าก็ไม่ซีเรียสเนาะ <laughs> ไม่ซีเรียสเลยปล่อยเขาธรรมชาติให้น้ำไปปุ๋ยไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ครั้งเดียว ใส่ปุ๋ยขี้วัวห่างๆนะคะ อืมแล้วก็ไม่ต้องใส่ ยาบำรุงบำรุงไม่ต้องไปใส่นะคะเขายังเล็กอยู่เนาะเนี่ย เขาก็เหลืองอยู่นะแต่ว่าป้านุชเด็ดยอดเขาก็เด็ดใบออกเขาก็จะเป็นแตกยอดใหม่ไงเออ ป้านุชก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะคะทุกคนจ๋า เออเดี๋ยวป้านุชก็จะอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะก่อนจะกลับสวีเดนเนาะจะจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งว่าเขาจะรอดไหมร้อนมากทุกคนร้อนเหลือเกินนะคะทุกคนจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ
นี้ก็จ๋า
หลายต้นเลยนะคะทุกคนเขาอาการเขาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ไหนเอ่ยนี่ อัปเดตให้ดูนะคะอาการเขาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ หมดเลยนะคะร้อนมาก ร้อนร้อนแบบใบร่วงหมดทุกคนจ๋า อ่า ใบร่วงเยอะนะคะทุกคนหลายต้นเลยนะคะ อ่าอาการแบบนี้ป้านุกก็ไม่ให้ถอนนะคะ ไม่ให้เขาถอนเขาทิ้งนะคะดูแลเขาไปนะคะ อ่าเดี๋ยวเขาอาจจะโตขึ้นมานะคะทุกคนพอได้ฝนได้อะไรเดี๋ยวเขาก็อาจจะโตขึ้นมานะคะ อาจจะแตกจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะทุกคนจ๋าเออก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ป้านุชก็ศึกษาไปเรื่อยๆ อืมศึกษาไปเรื่อยๆ เออจะได้รู้ว่า เออ ผักหวานของป้านุชจะตายหรือว่าจะยังยังอยู่นะคะทุกคนอืม ทำยังไงได้เราก็ต้องเรียนรู้นะคะทุกคนจ๋าป้านุชได้เอาเม็ดมาเนาะก็มาเพาะแบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็เอาเอ่อมะขามเทศนะคะทุกคนจ๋า มาปลูกข้างๆเนาะเพื่อจะให้เป็นเพื่อนแล้วก็ ต้นแคนะคะเออชะอมมั่งอะไรมั่งป้านุชก็ทำไปทั่วนะคะ เออเวลาเดี๋ยวเขาโตสามสี่ปีนู่นถ้าเขารอดนะคะเดี๋ยวป้านุชก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ เออเดี๋ยวป้านุชจะพาไปดูเอ่อ มะม่วงนะคะทุกคนนี่ ป้านุชก็ได้มาห่อมะม่วงเหมือนกับเดิมนะคะเนี่ยในสวนเลยเนาะ เดี๋ยวป้านุชจะพามาดูนะคะทุกคนจ้านี่นะคะ ป้านุชก็ มาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ รดน้ำไปด้วย นี่ต่อจาก อ่าอัปเดตอ่า ผักหวานให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็มาดูตรงนี้อีกนะคะทุกคนดู <laughs> มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองนะคะ ป้านุชก็จะเอากระดาษมาหุ้มให้อย่างนี้นะคะ ทุกคนเขาจะได้ไม่เอาเนาะเออ แล้วก็มีถุงด้วยเนี่ย ถุงด้วย ก็ลองลองดูว่าแบบไหนจะดีนะคะ อ่า ถ้าอย่างนี้ดี อย่างนี้ดีก็จะทำแบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้ดีก็ต้องสั่งถุงมานะคะ ทุกคนเขามีเจาะรูมาด้วยนะ หลังสะสั่งลาซาด้าได้นะคะ ทุกคนจ๋านี่เขามี อ่าเขามีขายทุกอย่างเลย แดดก็ส่งเขาไม่ถึงหรอกเขามันเป็นถุงถุงมืดเอยถุง ถุงโมโมอ่ะทุกคนจ๋า ไม่ได้ถุงธรรมดานะคะ ถุงห่อมะม่วงถุงห่อฝรั่งเขาจะมีเจาะรูนะคะ ทุกคนสั่งได้นะคะ เนี่ย ป้านุก็จะไล่ห่อนะคะ ทุกคน <coughs> ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ ไล่ห่อ ห่อไปเรื่อยๆ เออ <laughs> ก่อนจะกลับสวีเดนจะได้กินไหมเนี่ย <laughs> อีกไม่สิบกว่าวันเนาะ อีกไม่สิบกว่าวันป้านุก็จะกลับสวีเดนแล้วนะคะ ทุกคนนี่อืม ก็มาห่อมะม่วงก่อน ต้นนี้เขาก็ ติดดอกอีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่อืม น้ำดอกไม้เหมือนกันนะคะ อ่า ก็ไล่ดูนะ จะทำคลิปให้ดู อ่า อันนี้ก็ห่อห่อเสร็จเมื่อกี้เอง อืม นี่ข้างล่าง ข้างล่างนะคะ นี่ ให้น้ำไปด้วยนะคะ ทุกคน ห่อไปให้น้ำไปนะคะ นี่เข้าวันนี้เข้าสวนไง เดี๋ยวจะพาไปดูขนุนอีกนะคะ ทุกคน ให้น้ำขนุนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัดลูกนะคะ ทุกคน ลูกเขาสุกแล้วเนาะ อืมป้านุช ป้านุชว่าจะผ่าให้ ให้ปลากินนะคะ แล้วก็ให้น้องหมาเนาะ น้องหมาเขาก็ชอบนะจอนนี่เจนนี่ข้าวเหนียวคัปเปอร์นะคะ ชอบกินขนุนเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะผ่าให้เขากินนะคะ อ่า อันนี้ มารีวิวมะม่วง เมื่อกี้พูดจากขนุน เดี๋ยวก็จะไปทำคลิปขนุนให้ดูอีกนะคะ อ่า นี่จากจากรีวิวมะม่วงให้ดูแล้ว นี่ไง อืม เนี่ย ที่บ้านเมื่อวานก็ทำคลิปไว้นะคะทำที่บ้าน อันนี้มาทำในสวนนะคะ ที่บ้านก็มีลูกใหญ่มาก อืม แต่ต้นเล็กนะคะ ทำคลิปไว้ป้านุชว่า จะลงให้ชมดูวันนี้นะให้ให้ให้ดูวันนี้นะคะ เอ่อ หรือว่าลงไปแล้วป้านุชก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเช็คนะคะ ทุกคน จะลงซ้ำๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ อืม เดี๋ยวพี่ยูเขาจะว่าเอา ลงคลิปซ้ำไม่ดีนะคะ เออ เดี๋ยวป้านุชจะพาไปดูขนุนเลยนะคะป้านุชจะจะพาจะพาไปดูขนุนแล้วก็จะเอาไปให้น้องปลากับน้องหมานะคะนี่ป้านุชก็เข้ามาดูขนุนนะคะ
ทุกคน
อืม ป้านุชไล่ตัดขนุนที่มันแก่นะคะป้านุชจะเอาไปให้เอ่อ น้องหมากับน้องปลานะคะ ทุกคน <laughs> น้องปลาก็อยู่ในสระนะคะ <laughs> น้องหมาก็อยู่ที่บ้านไงก็ชอบกินขนุนนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่นะคะ ทุกคนขนุน ขนุนเขาเริ่มแก่แล้วไงมันหอมด้วยทุกคนจ๋านี่ ก็ออกหอมๆเนาะ เนี่ยนิ่มแล้วก็หอมแล้วไง อืมพันทองประเสริฐ แล้วก็ตรงนู้นอีกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะไล่ไปดูเอ่อทำคลิปให้ดูนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ตรงนี้สองลูก เดี๋ยวเดินมาตรงนี้อีก ตรงนี้กี่ลูกล่ะ ก็เอาป้านุชก็จะตัดทีละไม่เยอะนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้อีกนะคะ ทุกคนตรงนี้อีกสามลูกนะ เนี่ยเขาแก่แล้วนะคะ ทุกคนมันก็ลูกดำๆเนาะ สุกคาต้นนะคะ ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวป้านุชก็จะไล่ตัดขนุน ที่มันแก่ๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเอาไปให้น้องหมากับน้องปลานะคะ <laughs> น้องหมาน้องปลาชอบกินขนุนสุกนะคะ เขาก็ อันที่จริงตลาดเขาก็รับซื้ออยู่นะคะ แต่ป้านุชไม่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 ขายนะคะ งวดนี้ก็ไม่ขายเหมือนกันสามปีนี้แล้วป้านุชจะให้น้องหมากับน้องปลาก่อนนะคะ ทุกคน อ่า เดี๋ยว ป้านุชก็ทำคลิปยาวไปเลยนะคะ ทุกคน <laughs> มารีวิวให้ดูป่าขนุนนะคะ ปีนี้ป้านุชไม่ปล่อยให้เขามีลูกเยอะไง กลัวมันตายเนี่ยเริ่มเหลืองอีกแล้วนี่ ทุกคนจ๋าแดดเนาะ แดด ขนาดป้านุชอยู่ในร่มจะต้องเช็ดเนื้อเช็ดตัวต้องรีบอาบน้ำนะคะ ทุกคนจ๋าแดดปีนี้ทำไมมันแรงมากนะคะ ทุกคนจ๋าร้อนจริงๆนะคะ ทุกคนโห สงสารแม่กับพ่อเลยร้อนไม่ให้ออกแดดเลยนะคะ ทุกคน หมอก็มาบอกว่าทุกทุกคนเลยนะคะ คนไข้อ่ะ ห้ามออกแดด ไม่ใช่คนไข้นะคนป่วยที่ไปรับยานะคะ ทุกคนเป็นความดันสูงเนาะไขมันในเส้นเลือด ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ห้ามออกแดดนะคะ เพื่อนๆตอนนี้ ขนุนจะตายก็ช่างมันเนาะอะไรตายก็ปล่อยมันไปก่อนต้องดูแลสุขภาพนะคะ ป้านุชก็เหมือนกันค่ะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย